ไปเรียนเข้าไป
เจริญ
วิเศษเด้อป้ายพาห้างพามีพาค้ำป้ายคูณเด้อวันนี้
อันนี้ ร่ำรวย
พาลูกหลานค้าขายเสื้อผ้าเขาเจ็ดไอ้แป้งนี่ล่ะก็ให้เขาร่ำเขารวยได้
ไปข้างหน้า
อืม
เฮ็ดหยังสร้างหยังก็เฮ็ดสร้างให้ขึ้นนะพาเขาห้างเขามีได้บัดนี้
ที่ เจริญเจริญ
เออแหงไง
เออ บ่ให้มีหยังติดขัดบ่ให้หยังนะเปิดทางให้ลูกให้หลานค้าขาย
เออ ให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยอ่ะ
อ้าวเรียนอืม
อ่ะ
เรียนด้วย
เงินไหลกองทองไหลหลังแล้วมันนี่
อืม
เฮ็ดหยังขายหยังกัน
ให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยเงินทองไหลมาเทมาลูกค้าหลายๆ
อืม
อืม
ขายดิบขายดีเหรอ
เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขายดิบขายดีเฮงๆรวย
สาธุบอกยายสาธ
อ่าถูกเอาเสีย
อ่
ุ นี่ก็ได้ไฟ
ไป
า
แล้วก็เล่นขนาด
ๆสาธุครับ
เออเสียครับ
สาธุครับ
โอ้เชี่ยวมาลูกออกมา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 
เออ
เอามาเร็ว
เดี๋ยวล่วง
ให้ร่ำให้รวยไปเลยให้เจริญในหน้าที่การงานต่อไปเรื่อยๆกิจการรุ่งเรือง
อืม อืม
หลอดปีเฮงัเฮงร่ำร่ำรวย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 
คร บ
อ่า
เอา
อืมเอาบัดนี้อาจารย์ไงเนี่ยบัดนี้เนี่ย เอออาจารย์เนี่ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอ้ คือผมมาเหลืองเลย
ประธานเจ้าของเราได้บ่เนี่ย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ๆฟังป้าจะบอก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพุทธิตาจะสัจจานิกีรัสสะภะพุทธิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปโตนรุตตโมมหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม
โอ้เป็นยังไง
นี่
สาธุสาธุพระ
อันนั้นคนเจ้าวัดนี่
สาธุพระมหามหาลาภมหามงคลของ
ฝึกฝึกท่องไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
ลาภเออของพ่อรวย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 
จ้า
ไอ้ไอ้
สาธุ
พ่อรวย
ไอ้โดมไม่กลางไหม
ไอ้ดม
หลวงพ่อ
พ่อรวยไหม
กลาง
ไป
รวย
เร็วมาพรมให้
หลวง
ครับ
ลูกให้หลานแน่
ผมเลย
เอา
เออ
ไป
ไอ้โดมว่านะ
ว่าหามหาลาภหลวงพ่อรวยเออ
มาพรมกุศลให้ลูกให้หลานแน่ ว้าวเอาอ่ะนะ
ให้มีกิจการ
อ้าวร่ำรวยเจริญ
เออร่ำรวยร่ำรว
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ไป
ย
เงินทองไหลมาเทมา
สาธุคร
เยอะๆเยอะ
ลูกค้าเยอะ
ับ
ที่ท่านประธานไปถ่าย
ไอ้ดมไอ้
เดี๋ยว
รูป
ดมมาจังหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้โดมไอ้โดม
โอเค
อืม
เร็วๆมันสียาวเขาจะได้ตัด
ๆให้อาชีพได้รับลูกค้า
ตัด
ผมไม่ได้ตัดออกมาทีกว่า
เยอะๆดอกเนาะอาชีพ
อืม
นาทีกว่า
ทำ
บ่ยาว
บัววันนี้
ทำยอดทะลุเลยเนาะอาชีพเนาะ
เอ อให้น้องน้องส่ง
ฟังฟังฟังปูดม
น้องรวยค้าขายน้องรวยมีลูกค้ายังไร
อย่าเข้ามาสั้นเลยนะ
อะไรก็
เอาไปครับ
มาให้รวยๆให้ได้เป็นประธานนะครับเด้
สาธุ
ขอบคุณครับ
อ ประธานต่อไป
เอาไปถ่ายรูป
ฟังฟังปู
จะเอาไปให้ตานุ่นยายแดง
ประธานประธาน
ประธาน
ลูก
เออ
ประธาน
ให้